ครับสวัสดีครับในนามชุดตรวจมาตรการผ่อนคลายนะครับผม โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาผมร้อยโทสุพจน์ทวีวันต้องขอขอบคุณทางร้านนะครับที่ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการอย่างดีครับขอบคุณมากครับ
นักรบสีน้ำเงิน ความสุขของประชาชน คือความสุขของเรา